ค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาเยี่ยมชมเทศบาลเมืองบ้านฉางกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันไปเลยค่ะ เรามาถึงแล้วนะคะ นี่คือป้ายเทศบาลเมืองบ้านฉางนะคะ ให้เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าป้ายของเรามีรูปทรงอะไรนะคะ นี่คือป้ายนะคะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็มีตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือสีเงินนะคะให้เด็กๆลองสังเกตนะคะว่ามีตัวพยัญชนะอะไรบ้างนะคะทีนี้เราเข้าไปเยี่ยมชมด้านในกันเลยค่ะว่าเทศบาลเมืองบ้านฉางของเรามีอะไรบ้างเชิญค่ะ มาถึงแล้วนะคะ นี่เป็นศาลพระพรหมนะคะ เป็นศาลประจำเทศบาลเมืองบ้านฉางของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ ศาลพระพรหมกันนะคะ ก่อนขึ้นเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ การไหว้เด็กๆลืมหรือยังคะ การไหว้ศาลนะคะ หรือการไหว้พระจะคล้ายๆกันนะคะ เราจะต้องพนมมือระหว่างหน้าอกของตัวเอง แล้วก็หัวให้หัวแม่มือของเรานะคะ จะหลดระหว่างคิ้วนะคะ กราบลงครั้งเดียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะเข้าไปเยี่ยมชมด้านในกันนะคะ อ้าวครูอ้วนสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีค่ะไป
มาทำอะไรคะ
มาทำธุระที่นี่นิดหน่อยค่ะกำลังจะกลับพอดีนี่ก็จะเข้าข้างในใช่ไหมคะ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
อ่า เออโอเคค่ะ
ค่ะ เทศบาลเมืองบ้านฉางของเรานะคะ มีสวนหย่อมนะคะ เล็กๆอยู่ด้านหน้านะคะ แล้วก็จะมีสระบัวนะคะ มีสระบัวเล็กๆอยู่ด้านหน้า แล้วก็อยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือด้านหน้า2ด้านหลังอีก2นะคะสระบัวของเรานะคะ เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ยังมีดอกบัวด้วยนะคะ ดอกบัวก็จะเป็นลักษณะ เป็นดอกสีม่วงนะคะ ตอนนี้กำลังบานอยู่เลย1ดอกนะคะ เป็นสีม่วงนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูธงชาตินะคะ ดูเสาธงชาติของเราเป็นทรงกระบอกนะคะ ทรงกระบอกกลม หรือเราที่เด็กๆสังเกตได้ก็คือจะคล้ายๆกับขวดน้ำนะคะ แล้วก็ส่วนธงชาติจะเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วมีด้วยกันทั้งหมด3สีนะคะ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิ นแต่มี5แถบเช้านี้นะคะ เด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราเรียนรู้เกี่ยวกับเทศบาลเมืองบ้านฉางของเรานะคะ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ เราได้รู้จักสี่เหลี่ยมผืนผ้าจากป้ายเทศบาลเมืองบ้านฉางนะคะ แล้วก็ตัวพยัญชนะนะคะ ก็คือจะมีตัวสีเงินนะคะ แล้วก็เราก็เดินเข้ามา ด้านในเทศบาลเมืองบ้านฉางนะคะแล้วเราก็จะมาเจอศาลพระพรหมนะคะ วิธีการไหว้นะคะ เราก็จะยืนตรงแล้วก็มือนะคะ จะวางอยู่ระหว่างหน้าอกของเรานะคะ แล้วหัวแม่มือเราก็จะจรดที่ระหว่างคิ้วนะคะ แล้วเราก็จะมีการไหว้นะคะ การไหว้ผู้ใหญ่จะไม่เหมือนกันกับที่เราไหว้ศาลพระพรหมไปเมื่อกี้นี้นะคะ เด็กๆจะสังเกตว่าคุณครูจะเดินสวนทางกับคุณครู อ้วนนะคะ เราก็จะไหว้การไหว้ผู้ใหญ่นะคะ เราก็จะมือวางระหว่างหน้าอกเหมือนกัน แต่ว่าหัวแม่มือเราจะไปจรดที่จมูกนะคะ แล้วเราก็จะมาที่สวนหย่อมของเทศบาลนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้ใน สระบัวนะคะ จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วก็ ใบบัวเป็นสีเขียว เรียนรู้ในเรื่องของดอกบัว ดอกบัวของเราเป็นสีม่วงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็เจอกันเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ